สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียน เรียนรู้การใช้งาน Cloud Native App ด้วย Azure Container App ซึ่งในคอร์สเรียนนี้นะครับ เราจะพามาเรียนรู้การใช้งาน Cloud Native และบริการ Azure Container App ซึ่งตัว Cloud Native เนี่ยมันคืออะไร และทำไมมันถึงเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในตอนนี้ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอพาไปดู Overview ของตัว Material ที่เราจะใช้ในการเรียนกันในคอร์สนี้กันนะครับ ซึ่งคอร์สเรียนนี้ follow ตามคู่มือของ Microsoft Learn นะครับ ซึ่งเป็น Document ที่อ่านง่าย และก็มี lab ให้เราสามารถทำตามไปตลอดจนจบคอร์สได้เลยครับสำหรับในคอร์สเรียนนี้เราจะทำตาม Learning Path ใน Microsoft Learn ที่ชื่อว่า Deploy Cloud Native App using Azure Container App ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดคลิกที่ลิงก์นี้ได้เลย ก็จะมีคู่มือต่างๆ แต่ว่าการที่เราจะมาเรียนในตัวคอร์สเรียนนี้ เราควรที่จะมีพื้นฐาน basic ของ Cloud Computing กันบ้างนะครับว่า Cloud Computing คืออะไรทำงานยังไง แล้วก็รู้จักกับตัว Microsoft Azure เบื้องต้นมาก่อน เราก็จะสามารถใช้งานเราก็สร้างตัว Azure Container App เนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็สิ่งที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้เรื่องของ Container Technology ว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำไมถึงต้องเอาไว้แพ็คเป็นคอนเทนเนอร์แล้วไอ้คอนเทนเนอร์เนี้ยมันมีการทำงานยังไง เราก็ต้องมีความรู้ส่วนนี้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะ recap ให้ฟังง่ายๆ ปกติแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไป deploy บนเซิร์ฟเวอร์เลย มันก็จะเหมือนกับเราต้องไป setting ส่วนต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแอปของเราเนี่ยถ้าต้องการ scale ใช่ไหมครับ เพิ่มเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งเราก็ต้องไปทำการ setting เซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยแอปแล้วก็ dependency ต่างๆ มันจะถูกแพ็คให้อยู่ในที่ที่เดียวกันทำให้แอปพลิเคชันตรงนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วนะครับ เวลาที่เราจะย้ายจากสมมติว่าเป็นเครื่อง dev ไปยัง Production เนี่ย มันก็จะสามารถทำได้ง่าย เพราะเรามั่นใจได้ว่าตัว environment หรือว่าสภาพแวดล้อมที่แอปมันสามารถอยู่ได้รันได้เนี่ย มันพร้อมแล้วนะครับ สุดท้ายก็ทำการ deploy ไปยังอีก environment หนึ่งหรือว่าไปยังบนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น production นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับว่าทำไมเรื่องของ Container Technology เนี่ยมันถึงมีความสำคัญ เราก็ควรที่จะเข้าใจในส่วนของคอนเซปต์ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารูปแบบของ Cloud Native App เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวคอนเทนเนอร์ตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวบริการ Azure Container App ตรงนี้ก็สร้างเอามาไว้สำหรับการ deploy แอปพลิเคชันที่เป็นคอนเทนเนอร์เหล่านี้นั่นเองครับ ซึ่งส่วนต่อมาในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีตัวบริการอื่นๆ เกี่ยวกับตัว Azure ถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยกับมันมาบ้างนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจตัวบทเรียนนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ บริการเกี่ยวกับ Azure ที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับในคอร์สนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้การใช้ตัว Azure Container Registry มาบ้างนะครับ มันก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่าย แล้วก็ในคอร์สเรียนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะพูดถึงตัว Container Registry ที่เป็นที่เก็บของ Container บน Azure นั่นเอง แล้วก็ Azure Kubernetes Service สำหรับใครที่ใช้ Kubernetes อยู่แล้ว เราก็จะมีการเปรียบเทียบว่าทำไม Azure Kubernetes เนี่ยมันก็สามารถ deploy Container ได้ และทำไมต้องใช้ตัว Azure Container App สองตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไง แล้วเราควรที่จะเลือกใช้ตัวไหนเนี่ยเราก็จะมาพิจารณากันในคอร์สนี้ด้วยครับ และสุดท้ายก็คือตัว Azure Container App ที่เราจะมาดูว่าวิธีการใช้งานกับมันเนี่ยมันจะมีรูปแบบการใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายตัว ซี ไอ ซี ดี ทำ pipeline ต่างๆ พวกนี้เราสามารถใช้งานคู่กับตัว Azure DevOps ได้นะครับในการที่จะสร้าง pipeline ขึ้นมา แล้วก็รักษาความปลอดภัยของ pipeline เหล่านี้ แล้วก็ deploy ขึ้นมาตัว Azure Container App เนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อกับของพวกนี้ได้ ส่วนสุดท้ายนะครับแอปเราจะสามารถคุยกันได้นะครับ เราก็จะต้องมีเรื่องของการจัดการ network เหล่านี้ แล้วก็พออยู่บน Cloud เนี่ยเราก็จะต้องมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า Virtual Network ก็คือมันจะมีบริการที่ชื่อว่า Azure Virtual Network เนี่ยให้เราสามารถใช้งาน ซึ่งบน Azure เนี่ยมันจะมีการจัดการที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถคลิกเลือก config ตัวบริการเหล่านี้ได้จากหน้าตัว Azure Portal ได้เลย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้มาก่อน หรือว่าทำความเข้าใจในเบื้องต้น ก่อนที่เราจะมาเริ่ม start เรียนตัวคอร์สเรียนนี้ ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกก่อนว่าตัว Learning Path ตรงนี้ Microsoft เลย ถ้าเราเป็นคนไทย Microsoft เขาใจดี มีเวอร์ชันภาษาไทยให้ด้วย เราสามารถเปลี่ยนตัวนี้ th ขีด th แบบนี้ ก็จะเป็นบทเรียนในเวอร์ชันภาษาไทย เขาก็จะมีรูปแบบที่แปลมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเรียนรู้ทำตามได้เลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะเข้ามาในเรื่องของตัว Cloud Native Cloud ก็คือบริการ Cloud ที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันถูกไหมครับ Cloud Native คือแนวทางการสร้างแอปพลิเคชัน ให้มันรองรับ Cloud ตั้งแต่เบื้องต้นเลยทำไมต้องทำให้มันรองรับ Cloud ครับ นั่นก็เพราะว่าความสามารถของ Cloud เนี่ยมีอยู่เยอะมากถูกไหมครับ ไม่ว่าเรื่องของตัว Cloud Infrastructure ที่เขามีให้ เราไม่ต้องไปจัดการ Infrastructure ต่างๆ ไม่ต้องซื้อตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ไม่ต้องจ้าง engineer มาคอยดูแล เรามีหน้าที่แค่ไปใช้งาน แล้วก็จ่ายเงินตามที่เราใช้งานไปเท่านั้นพอนะครับ และนี่คือส่วนแรกนะครับในเรื่องของการจัดการที่ง่ายมากยิ่งขึ้น และส่วนที่สองนะครับพอมันอยู่บน Cloud Cloud คือเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกใช้งานใช่ไหมครับ แปลว่าข้างบนนี้มันก็จะมีบริการต่างๆ มีเครื่องมือต่างๆ ที่เขาทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถหยิบเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเหล่านี้เนี่ยมาใช้งานในการสร้างเป็นโปรเจกต์ สร้างเป็นแอปพลิเคชัน สร้างเป็นโซลูชันต่างๆเนี่ยให้ตอบโจทย์กับธุรกิจ แล้วธุรกิจของเราเนี่ยพอสามารถใช้งานหรือว่าสร้างแอปเหล่านี้ขึ้นมาได้ไวตามหลักของ Agile แล้วเนี่ยเราก็สามารถพร้อมที่จะรับโอกาสต่างๆ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตสร้างความได้เปรียบได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไม Cloud Native App ถึงสำคัญในยุคปัจจุบัน หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเริ่มหันมาสนใจ แล้วก็ทำ Cloud Native ตรงนี้กันเป็นหลักนั่นเองครับ ส่วนตัวต่อมาถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณาในส่วนของตัว Cloud Native App เนี่ยและในส่วนนี้นะครับเขาก็จะมีการพูดถึงตัว Cloud Native App ซึ่งใน Microsoft เลยเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่าง use case ต่างๆนะครับหรือว่ามีการอธิบายเรื่องของ Cloud Native App เหล่านี้ว่าเสาหลักของ Cloud Native App เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีการใช้งานตัว Cloud Native App เหล่านี้มีประโยชน์ยังไง ซึ่งเราสามารถดูต่อได้ที่ตัว Microsoft Learn ได้เลยนะครับ สรุปง่ายๆ ตัว Cloud Native App คือการทำแอปให้รองรับ Cloud ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้ความสามารถของ Cloud เหล่านี้เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างโอกาสให้กับธุรกิจของเรานั่นเองครับ